ครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Esports นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับ ใน S ที่สี่นะครับ เปิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมนี้นะครับ ช่วงเวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับ พร้อมด้วยกิจกรรมแชร์นะครับลุ้นรับ diamond นะฮะ หนึ่งพัน M นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้บอกเลยว่าเพชรเด้งยินออนไลน์หนึ่งนาทีได้รับ สองแสนนะทุกคนครับ มาแบบนี้มาอีกแล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์แนวจัดแจกหนักนะครับ แนวเวอร์วังอลังการนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้กันว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ ของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวนะครับ มีเหรียญข้าม quest ให้เราฟรีด้วยนะครับ เข้ามาก็น่าจะปั้นตัวละครได้เลยนะครับ ของแจกอย่างอื่นครับ มีปีกระดับ สิบสอง จะแจกมาฟรีครับ มุกคาบประสบการณ์แจกมา แปดสิบ อันนะครับ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ อ๋อ อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาให้เราด้วยนะครับ ขั้น ยี่สิบ เลยนะออฟสองนะครับ ติดโชค lucky ให้เราด้วย รออะไรฮะ ใส่ให้ครบเลยนะครับผม มีอะไรเราใส่ไปก่อน เพราะว่ามันคือของจะแจกฟรีนะครับ ของแฟชั่นเซิร์ฟนี้เคยรีวิวแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้แจกของแฟชั่นบวกสิบเลยนะครับ นี่ฮะ อย่างเช่นชุดเกิดใหม่ตัวนี้นะครับ สวยมากชุดนี้จัดแจกให้บวกสิบเลยนะครับ จัดแบบเต็มๆเลยนะ เซิร์ฟนี้แจกแบบหนักๆเลยนะฮะ บวกสิบนี่ค่าพลังขึ้นเยอะเลยนะทุกคน เขาแจกมาพวกรอยเท้าพวกของแฟชั่นต่างๆเนี่ยบวกสิบทุกอันเลยนะ นี่ครับ อือหือ อัปเกรดแบบพลังแบบล้นๆอะล้นๆเวอร์วังเวอร์วังอะไรแบบนี้นะครับ ปีกแฟชั่นเหมือนกันนะ จะแจกมาบวกสิบเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองตีบวกดูว่าบวกสิบหรือเปล่านะครับ ปีกแฟชั่น อ่าใช่บวกสิบนะครับผมนี่ฮะ กดไปแบบยับยับเลยนะครับ ของแฟชั่นสรุปนะเขาแจกมาชุดรอยเท้า ปีกแฟชั่นแจกบวกสิบเลย สามสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ แจกพูดเริ่มต้นฟรีด้วยนะครับ เป็นทูตทรงพลังนะ ตัวนี้พลังอยู่ที่แสนห้ามีออฟเกี่ยวกับธาตุด้วยเจาะความแสนธาตุครับ ส่วนออฟเขียว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดโชค lucky ฮะ ถือว่าเป็นผู้ที่เฮ้ยดีนะ ดีเลยแหละนะครับ มีกรอบสีทองด้วยนะครับ นี่พลังแสนห้าแสนห้าพี่ว่าไงนะครับ โคตรโหดกระโดดยิงนะครับ แล้วก็มีพวกสัตว์ขี่แจกมาด้วยนะครับสัตว์ขี่ก็มีแร่แร่แปรธาตุเหมือนกันดูดซับต้านทานธาตุต่างๆ ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดความเสียธาตุต้านทานโจมตีต่างๆนะครับ ออฟเขียวออฟแม็กเลยนะ สัตว์ขี่ค่าพลังอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ครับ แหมพูดกับสัตว์ขี่ก็พลังน่าจะเยอะแล้ว คือแจกขนาดนี้ดีแบบโหดๆเลยนะทุกคนสำหรับของแจกฟรีเริ่มต้นนะ กล่องนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์นะฮะเริ่มต้นนะครับของผมเนี่ยเลิกเล่นเป็นเวทนะทุกคนนี่ครับอาชีพเวทนะครับแต่เราเป็นวินะครับไม่ใช่เวทเป็นสายวิสาสนะครับแต่ทำไมเราใส่ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวลองเกิดใหม่ดูนะครับอืมเขาบอกว่าขาด Magic Crystal นะครับ เดี๋ยวนะ Magic Crystal เหรออ๋อนี่เขาแจกมาฟรีด้วย ลืมไปนะครับเขาแจก Magic Crystal ต่างๆนะครับผลมงผลไม้เนี่ยก็แจกมาให้เราฟรีเริ่มต้นเยอะอยู่นะ ผมจะลองเกิดใหม่ดูนะครับแล้วก็กินผลไม้ดูเกิดใหม่ได้ถึงคลาสแปดนะครับทุกคนเอาเรื่องคลาสแปดนะครับผลไม้เนี่ยหนึ่งลูกห้าร้อยแต้ม status นะครับเยอะมากเลยนะแจกมาจำนวนห้าสิบลูกนะครับความสำเร็จชื่อเสียงต่างๆจะแจกมาฟรีนะของอัปเกรดเบื้องต้นอันนี้อะไรเอ่ย ของสำหรับอัปเกรดหรือเปล่าตัวนี้ใช่อัปเกรดต่างๆนะครับแล้วก็แลกกิจกรรมนะแจกมาเท่าไหร่เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อุปกรณ์ติดตัวเราใส่ได้เลยนะครั้งแรกนะทุกคนเพราะว่าผลไม้ก็แจกมาเยอะสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยคลาสแปดนะครับสำหรับของจะแจกฟรีแรกเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์ Mu Esports นะครับค่าพลังหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับทุกคนสองล้านเกิดมาพลังสองล้านนะฮะแบบโหดๆเลยทีเดียวนะครับจัดเต็มๆเลยนะฮะรายละเอียดกิจกรรมในคาอ๋อลืมบอกไปแผนที่เนี่ยเขาอัปเกรดใหม่เป็นไม้นะครับสีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะครับนี่ฮะอัปเกรดแบบแจ่มๆเลยนะทุกคนก็ดูสวยดีนะนะครับดูสวยดีมันดูแบบ renovate อะคล้ายๆ renovate ครับพื้นให้มันดูเงาดูสวยงามนะครับแล้วแต่คนชอบนะตัวนี้นะครับกิจกรรมในคาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมในคาเขาแจกเป็นไอเทม อี พี เกิดใหม่ด้วยแล้วก็เป็นคริสตัลอวยพรต่างๆแจกมาจำนวนเยอะพอสมควรแล้วก็ไอพวกกล่องพวกนี้อย่างละยี่สิบกล่องครับ login รายวันนะฮะได้รับเป็นกล่องสี่กล่องนะอันนี้อะไรเอ่ยหีบสุ่มแฟชั่นรวมนะครับอู้เยอะอยู่นะราชาเติมเงินนะครับผมได้รับเป็นของ rare ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับอสูรเขาเดียวนะครับตัวนี้เป็นสัตว์ขี่โหดในเซิร์ฟเวอร์ครับน่าจะเป็นออฟแบบแจ่มๆเลยนะพูดเหมือนกันนะเป็นพูดโหดที่สุดปีกนะครับอุ้ยเดี๋ยวในเติมเนี่ยแจกปีกมาสามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ อาวุธแฟชั่น วันนี้คือกล่องอัปเกรดหนึ่งร้อยกล่องนะครับโอ้โหราชาเติมได้เยอะมากราชาสายฟรีก็จะ drop ลงมานะครับนี่ฮะเป็นโอ้โหอะไรเนี่ยมังกรว่องไวนะครับเป็นทารกนะฮะพูดนะครับปีกนะฮะสะสมแต้มเติมเงินแรกฟรีตัวนี้ก็มีกิจกรรมด้วยนะครับนี่เป็นไอเทมพวกนี้เอามาแลกแต้มเติมเงินได้นั่นเองนะครับหรือว่าเขาบอกว่าเป็นเติมฟรีไม่ใช่แต้มเติมเงินนะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นคริสตัลแล้วก็กล่องต่างๆนะฮะเติมรายวันนะครับได้รับเป็นพวกโอ้โหของแฟร์ diamond ของแฟชั่นมีฉายาด้วยหิมะน้ำแข็งนะครับแล้วก็ของอัปเกรดตัวละครนะเติมเงินสะสมครับได้รับเป็นของแฟร์แบบเต็มๆเลยทุกคนแล้วก็ของแรกซะส่วนใหญ่นะมีพวกของเซตทูอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นหกสิบออฟห้าด้วยนะครับ โอ้โหจัดหนักมากเลยของเกิดใหม่ต่างๆแล้วก็ diamond นะเติมเงินสะสมวันนะครับได้รับเป็นกล่องเต็มๆเลยนะครับผมแต้มเติมเงินเอามาแลกของได้ด้วยนะครับแลกเป็นอาวุธแฟชั่นอัปเกรดใหม่ๆได้เลยนะฮะแต้มเติมเงินนี่โอ้โหโคตรมีค่าเลยนะครับกิจกรรมย่อยต่างๆนะครับกิจกรรมรีออฟสัตว์ขี่นะฮะกิจกรรมรีออฟสัตว์ขี่สายฟรีสายเติมรีออฟสัตว์ขี่ราชานะครับหรือว่าจะเป็นแลกกล่องแลกของราชาก็มีด้วยนะครับแลกสายฟรีสัตว์ขี่นะฮะแลกพวกสัตว์ขี่สายเติมนะครับสัตว์ขี่ราชาโอ้เยอะมากอะไรเนี่ยพูดลบสายฟรีออฟอะไรอ่ะออฟสองนะครับสายเติมน่าจะออฟห้านะถ้าเดาไม่ผิดใช่จริงๆด้วยนะครับแล้วก็แลกผู้ราชาราชาคืออะไรอ่ะ ออฟห้าพลังเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอยันนะครับมีให้แลกทั้งสายอีเวนต์แล้วก็สาย top up นะครับทุกคนนี่ฮะยันเซิร์ฟนี้สูงสุดอยู่ที่ขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบตีบวกให้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ครับยันหนึ่งร้อยบวกนะล่างสุดเนี่ยตีบวกให้เท่าไหร่ยี่สิบ <laughs> ยันร้อยห้าสิบปีกแฟชั่นกิจกรรมตัวนี้เอามาแลกได้นะครับมีแลกทั้งหมดเลยแหละปีกชุดอาวุธแฟชั่นหลากหลายนะเซิร์ฟนี้นะครับของแลกก็เยอะของ drop monster หัวเซิร์ฟนี้น่าจะเยอะนะครับฉายาต่างๆนะครับกิจกรรมฉายาเติมนะครับเครื่องประดับนะฮะรอยเท้าต่างๆนะครับนี่ประวัติประดับเติมนะครับรอยเท้ารอยเท้าเติมนะครับปีก A นะครับปีก A บวกนะครับหรือเป็นฉายาฟรีนะครับก็มีด้วยนั่นเองนะครับ แลกฉายาฟรีนะครับแลกพวกเครื่องประดับแลกกล่องฉายาต่างๆแลกแฟชั่นสัตว์ขี่แลกพวกกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับใช้จ่ายสะสมเทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญนะรับของขวัญแล้วก็สวัสดิการต่างๆนี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน Mu Esports นะครับกิจกรรมคาเขาเยอะมากเลยนะตอบโจทย์ทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายฟรีนะครับก็น่าจะชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นั่นเองกองล้อหมุนนะครับสุ่มได้รับไอเทมประมาณนี้เลยมีปีกมีสัตว์ขี่มีพวกผลไม้นะครับแล้วก็โอ้ยเยอะมากกล่องสุ่มต่างๆเนี่ยจัดเต็มเลยนะเนี่ยอือหืออย่างเยอะนะครับร้านค้าน่าจะไม่ได้มีอะไรขายนะครับเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ของซื้อมาอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นนะครับของ drop monster มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมีบอสไหมเนี่ยบอสผมว่านั่นไงผมว่าแล้วน่าจะมีบอสนะตีไม่ได้นะครับแต่ไอ้บอสระดับเนี้ยก็ตีเราไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราโหดเกินอะเฮ้ยมีบอสจริงด้วยทุกคนเฮ้ยบอสกระจายเต็มเมืองเลยอะโอ้โหเยอะจัดบอสเนี้ยน่าจะตีเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราใส่ของแบบเยอะมากเลยของ drop โอ้โหบอสเยอะจริงๆเดี๋ยวผมย้ายมาด้านบนดีกว่าข้างล่างบอสเยอะเกินไปนะครับ ขอโอ้โหข้างบนก็มีนะทุกคนเฮ้ย บอสจะเยอะไปไหน เดี๋ยวลองใช้ skill ดูครับโอ้โหจัดไปเลย เราตีมันได้อยู่นะครับบอสป่านะทุกคนน่าจะไหวนะ ได้อยู่นะครับซื้อน้ำยาก่อน เกิดมาครั้งแรกซัดบอสได้เลยนะเป็นบอสมุมด้านบนลองมาตีดูนะทุกคนเนี่ย สบายสบายนะครับบอสเริ่มต้นนะครับน่าจะมีประมาณนี้นะฮะรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Esports นะครับกับ S สี่ นะใครที่ชื่นชอบถูกใจจัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะส่วนท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ